ที่ ยี่สิบ ของฤดูกาลครับนำคุณผู้ชมมาที่สนามติรสุรานนท์ครับ จะเปิดโดยสุชาวนุ่นุ่มครับ คอนเนอร์ทางฝั่งซ้าย หยอดมาที่เสาแรกลูกนี้โดนสกัดไว้ได้ แล้วยิงสวนโอ้โหกลางประตูครับเรียบร้อยครับบุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำได้สำเร็จครับแล้วเนี่ยครับคนนี้ครับไปไปยืนหาพื้นที่อยู่แถวแถว จ่ายทะลุช่องขึ้นมา ขวาสุดเอาโฉบเข้าไปสวยครับอนาวินปรีเข้าไปเสาแรกเปิดยัดเข้าไปแล้วชาร์จลูกที่ สองศูนย์ ครับโอ้โหคมและแม่นยำเหลือเกินครับจังหวะเกมของบุรีรัมย์ครับโอ้แล้วก็เป็นเนี่ยครับดาวรุ่งครับณัฐวุฒิสมบัติโยธาก่อนครับแต่อนาคตคงจะได้เห็น
เคลียร์กำแพง
Vanishing Spray มาใช้ในฟุตบอลลีกบ้านเราด้วย อ่าครับซัดเลยครับลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ สวยเหลือเกินครับฟรีคิกด้วยซ้ายของไฟซานซาเยสเตครับเช็ดคานเข้าไปเลยครับแล้วเป็นการ จังหวะโต้ของสงขลาแทงบอลมาสวยครับไม่ล้ำหน้าครับเอาละครับทะลุขึ้นไปมีโอกาสลุ้นตีเสมอลูกนี้มุมแคบยิงเลยครับ สองสอง โอ้โหสุดยอดครับ ทะลุมาทีเดียวเสร็จเลยครับเป็นจังหวะสอดขึ้นมาของเอกชัยนุ้ยขาวครับโอ้โหมาทางตรงเลยครับ อ้าวดีใจ สุชาวตักขึ้นลูกนี้แล้วมงสกัดโอ้โหชนคานครับเกือบเข้าโกตัวเองจังหวะสองเป็น ทางบุรีรัมย์โอ้โหเรียบร้อยครับตามเก็บจนได้ครับ โอ้บอล สองสามจังหวะไม่มีใครเข้าถึงเลยครับผู้เล่นของสงขลาแล้วก็เสร็จจังหวะโล่งๆของฮาเบียร์ปาติโย ก็ไปไปพลาดจังหวะแรกก่อนนะครับไปมงเสยแล้วเกือบจะเข้าโกตัวเองก่อนไปนั้นว่าวันนี้นี่แชมป์เก่าบุรีรัมย์ยูไนเต็ดฮาเบียร์ปาติโยนะครับยิงประตูชัยนาทีที่ขยับเข้าไปจ่อทีมหัวตารางได้มากขึ้นเรื่อยๆนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้วยี่สิบเกมครับ
ได้มาจาก
บุรี